โรงเรียนสระยายโสมวิทยา ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น สายสามัญ จากกระทรวงศึกษาธิการ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นับเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาระดับตำบล รุ่นแรกๆของกรมสามัญศึกษา ในปัจจุบันเปิดทำการสอนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสระยายโสมวิทยา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าเก้าสี่ หมู่ สาม ตำบลสระยายโสม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ดินแดงๆ ตาดำๆ ฝนพรำๆ แดดเปรียงๆ เป็นวลีที่บรรยายให้เห็นสภาพของโรงเรียนสระยายโสมวิทยา ในสมัยปีแรกแห่งการก่อสร้าง พื้นดินเต็มไปด้วยป่ารก พงหนาม และแห้งแล้ง เพราะแต่เดิมนั้น บริเวณพื้นที่แห่งนี้เป็นป่าช้าของชุมชนหมู่บ้านสระยายโสม จำนวน สามสิบแปด ไร่ แปดสิบเจ็ด ตารางวา ด้วยความเมตตาจากพระครูสุวรรณพัฒนคุณ หรือหลวงพ่อนิ่ม เจ้าอาวาสวัดสระยายโสม ได้บริจาคที่ดินส่วนนี้ให้กับทางราชการ จากพื้นดินที่รกร้างได้ถูกแผ้วถาง เป็นพื้นที่โล่งเตียน เพื่อใช้เป็นที่ก่อสร้างโรงเรียนสระยายโสมวิทยา บุคคลให้ความกรุณาสนับสนุนโรงเรียนแห่งนี้คือ กำนันปิติชัยพุทธจักรศรี และนายยงยุทธแซ่เตีย สมาชิกสภาจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เชิญชวนข้าราชการ พ่อค้า และประชาชนในตำบลสระยายโสม ร่วมกันบริจาคทรัพย์ นำไปก่อสร้างอาคารชั่วคราว และวัสดุครุภัณฑ์ให้กับโรงเรียน ด้วยพลังความสามัคคี และการร่วมแรงร่วมใจของบุคคลสำคัญมากมาย อาทิ คณะครูรุ่นแรกๆ โดยมีบุคคลสำคัญเป็นแกนนำ คือนายอันนบตั้งทีฆกูล ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนสระยายโสมวิทยา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด โรงเรียนได้ดำเนินการเปิดรับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สอง ห้องเรียน มีนักเรียน เจ็ดสิบสอง คน ครูอาจารย์จำนวนทั้งสิ้น ห้า คน ในการเปิดเรียนครั้งแรกนั้น โรงเรียนได้อาศัยศาลาการประเรียนวัดสระยายโสม เป็นที่เรียนชั่วคราว และได้ย้ายเข้ามาอยู่ ณ ที่ตั้งโรงเรียนปัจจุบัน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ สิบแปด โรงเรียนสระยายโสมวิทยา อักษรย่อ สอ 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 ภายในดอกบัวบาน ยี่สิบห้ากลีบ รัศมีคบเพลิง สิบแปด เส้น รวมกันหมายถึงปีการก่อตั้งโรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สีประจำโรงเรียน เทาเหลือง สีเทาหมายถึงมันสมอง สีเหลืองหมายถึงคุณธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ คติพจน์ นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ปรัชญาโรงเรียน รักษาความสะอาด มีระเบียบวินัย คือหัวใจรูปเทาเหลือง
ปัจจุบัน โรงเรียนสระยายโสมวิทยา บริหารงานโดย สิบเอกสุรสิทธิ์ ชำนาญอักษร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียน คือนางสาวศศิธร พงษ์เพ็ง
โครงสร้างการบริหารงานแบ่งเป็น ห้า ฝ่าย ฝ่ายวิชาการและฝ่ายนโยบายและแผนงาน โดยรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวศศิธร พงษ์เพ็ง ฝ่ายอำนวยการและฝ่ายบุคลากร โดยนายอนุชิต กลิ่นกำเนิด ฝ่ายบริหารทั่วไป โดยนายนฤนาถ วิสิทธิอนุพงศ์ ฝ่ายกิจการนักเรียน โดยนายชัดชัย ช้างเขียว ปัจจุบัน โรงเรียนสระยายโสมวิทยา มีบุคลากรทั้งสิ้น จำนวน สามสิบแปด คน ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา สอง คน ข้าราชการครู ยี่สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูต่างชาติ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่พัสดุ หนึ่ง คน แม่บ้าน สอง คน นักการภารโรง สอง คน และพนักงานขับรถ หนึ่ง คน โรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสาม คน โรงเรียนสระยายโสมวิทยา มีการบริหารและการจัดการอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ที่ชัดเจน สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่มุ่งเน้นการพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรโรงเรียน ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นเป้าหมายสำคัญ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ส่งผลให้นักเรียนรักการเรียนรู้ ทุกรายวิชามีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือทำและมีส่วนร่วม ครูใช้สื่อการเรียนการสอนนวัตกรรมที่หลากหลาย และให้ผู้เรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการค้นคว้าหาความรู้ โดยมีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจของผู้บริหาร และครูผู้สอนส่งเสริมทางด้านวิชาการ จัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม และเอื้อต่อการเรียนรู้ ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อสารการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ ทำให้นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในทุกกลุ่มสาระวิชา ด้านกีฬา ส่งเสริมให้นักเรียนได้เล่นกีฬา ทั้งกีฬาภายในโรงเรียน การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียน กีฬาสุพรรณิกาเกม กีฬาอบจ และสุพรรณบุรีคัพ ด้านดนตรี สนับสนุน ส่งเสริม ทั้งครูและนักเรียน ได้กล้าแสดงออก ด้านดนตรี นาฏศิลป์ เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โรงเรียนสระยายโสมวิทยา ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม อย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน ได้ดำเนินการตั้งแต่วิสัยทัศน์ ต่อเนื่องจนถึงกระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียน รวมทั้งจัดบรรยากาศภายในโรงเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้คุณธรรม จริยธรรม มุ่งเน้นกระบวนการที่พัฒนาให้ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรม ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ดี และมีความสุข รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนสระยายโสมวิทยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลดีเด่น ของเขตการศึกษา ห้า ได้รับรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับรางวัลพระราชทาน โรงเรียนมัธยมศึกษาดีเด่นขนาดเล็ก ของเขตการศึกษา ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนจริยศึกษาดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ ห้า พศ สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่หนึ่ง จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสี่ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม จากเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอเบก Special ด้านคุณธรรมระดับสามดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับผ่านดีเยี่ยม เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า คะแนน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับรางวัล ผลการประเมินการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีมาก เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ คะแนน เป็นลำดับที่หนึ่ง ของโรงเรียนมัธยมในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี และที่สำคัญ โรงเรียนsrayaisom wittaya ได้รับรางวัลเสาเสมาธรรมจักรถึงสี่เสา นับเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนsrayaisom wittayaอย่างยิ่ง เพราะปรากฏได้น้อยที่โรงเรียนเดียวจะได้รับรางวัลเสาเสมาธรรมจักรครบทุกประเภท โรงเรียนsrayaisom wittayaได้รับการสนับสนุนจากหลายองค์กรและชุมชน โรงเรียนได้รับความเชื่อความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จากการทุ่มเทแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนsrayaisom wittayaจะมุ่งมั่นสร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม สู่สังคมตลอดไป